สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนเช้านี้เราตัด กิ่งตอนสะเดาทวายกันอีกแล้วทุกคน อันนี้คือทวายรสขมนะนี่เห็นไหมทรงดอกใหญ่ๆ พุ่มกลางๆนี่ บานเพื่อเวอร์ นี่ <laughs> ภาษาศรีสะเกษ บานเนี่ยดอกบานใหญ่ดอกบานนี้จะใหญ่นะเพราะว่าถ้าเทียบกับสะเดามันแล้วมันจะใหญ่ อันนี้จะใหญ่มาก มันจะเห็นได้ชัดว่าดอกบานดอกเล็กดอกใหญ่ เดี๋ยวเราลงคลิปเทียบไปให้ดูแล้วต้องบอกแบบนี้อ่ะวันนี้เราจัดส่งกิ่งตอนสะเดาทวายสายพันธุ์ทวายขาวผ่องนะทุกคนรสขมนะย้ำอีกทีดอกอันนี้ดอกเร็วดอกนาน ก็ไอ้ที่ดอกตลอดปีนี้ก็ปลาปลายทุกคนออกปลาปลายถ้าเกิดมันแบบออกจริงจังเลยไม่เว้นเลยอ่ะมันก็จะตายไวเนาะต้นสะสมอาหารไม่ทันประมาณนี้เนอะเนี่ย ถ้าใครสนใจทุกคนเรายังตอนกันอย่างต่อเนื่องเมื่อฝนมาแล้วนะตอนนี้ ก็แต่ว่าถ้าใครจะเอาห้าสิบกิ่งหนึ่งร้อยกิ่งก็ทักมาคุยกันก่อนงั้นเพื่อนนะเพราะมันอาจจะได้รอคิวนิดนึงเพราะว่ามันเผื่อจะรวบรวมได้ออเดอร์เยอะเนาะ ออเดอร์ใหญ่อย่างเงี้ยเออก็ถือว่าใหญ่สำหรับสวนเราเพราะว่าเราเราจะเป็นแบบรายย่อยมากกว่าเออ ออกรอบนึงยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยออกออกวันเว้นวันประมาณนี้นะทุกคน แต่ก็เราก็ตอนกันทุกวันนะ เออแต่ถ้าใครที่ต้องการแบบหนึ่งร้อยกิ่งจริงๆอาจจะต้องรอแบบสิบห้าวันอะไรอย่างงี้เพื่อที่จะรวมกิ่งให้ได้เป็นก้อนนะประมาณนั้น นะ ถ้าใครสนใจที่จะปลูกสะเดาทวายก็สอบถามสั่งซื้อมาทุกคนสะเดาทวายขาวผ่องนี้กิ่งละเจ็ดสิบบาทไม่รวมค่าส่งนะมีบริการเก็บปลายทางให้ด้วย เออ บวกแต่มีบวกค่าบริการปลายทางนะต้องบอกแบบนี้เด้อ ไงก็สอบถามมาเราคิดราคาให้ก่อนไม่เสียตังค์ทุกคนเห็นราคาแล้วไม่พอใจไม่สั่งไม่เป็นไร บอกว่าผ่านแพงนู่นนี่นั่นค่าส่งแพงจังอ่ะนั้นมีสิทธิ์คิดได้หมดทุกคนแต่ว่า เราก็คิดเหมือนเดิมเออแต่ดูที่ว่าลูกค้ารับได้ไหมรับไม่ได้ก็ข้ามไปเนาะ ประมาณนั้น สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคนนะสอบถามสั่งซื้อเข้ามาเด้อ